พี่น้องเฮามามื้อน่ะเฮาก็มาบ่ฮอดเฮามาบ่ฮอด สิเว้าแฮงๆซะเบิ่งแหน่ บ่ล่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนะคะเด้อ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งกับการเข้าป่าของเรา พี่น้อง มาลุ้นนำกันค่ะมาลุ้นนำกัน ฝนก็ตก Hittar du? Här hittar jag! นี่นี่นี่พอละ เอาแล้ว วันนี้เราจะเน้นเอาแต่ดอกสวยๆงามๆมื้อนี้สาวสกุลทดลองไม้เด้อเพราะว่า ซื้อมาบ่ได้ใช้จักเทื่อลูกสาวซื้อให้ พี่น้องว่าเสียงเบาสาวสกุลก็เลย มื้อนี้ลองเอาไมค์มา เราบ่ค่อยเว้าเสียงดังพี่น้องเอ้ย เป็นนำเราบ่บ่ค่อยเว้าเสียงดังนำแหละ มาแล้ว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  โอ้ย ย่างบ่ทั่ว เน่าถิ่มก็มี พี่น้องเอ้ย เอ๊ะ เน่าถิ่มหลาย เดี๋ยว อ๋อ อ๋อ กันย่างหาหม้องนี่จนบ่พ้อ เขาเจ้าเฮ็ดทางก็เลย หายากพี่น้องเขาเจ้าเฮ็ดทาง เขาเจ้าตัดอันป่าเฮ็ดทาง เราก็เลยหาหม้องเราเก็บยาก พี่น้องเสียงยุงเด้อค่ะโอ๊ย วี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 อยู่พี่น้องเอ้ยยุงน่ะ ปานหมู่แมงเม่าเรามาแต่เช้า ฮอดป่าแต่เช้า ว่ามื้อนี้ บ่มีลูกค้ายังบ่มีลูกค้าบุก นวดนะคะเราก็วางแผนมา ป่ากัน ว่ามื้อ วันพุธพฤหัส เรามีลูกค้าอยู่เรือน มื้อบ่มีก็เลย นัด ชวนกันออก เพราะว่าพ่อใหญ่เลาทาสีอีกฝั่งทางหนทางแล้วแล้ว ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อใช้ไมค์บ่ได้ใช้จักเทื่อ ซื้อมาเป็น เป็นปีละ โอ๊ย ว่าสิหาเลือกเอาแต่ดอกงามๆเด้อมื้อนี้เด้อ คัดไซส์นะคะ คัดไซส์มื้อนี้ คัดไซส์ เก็บเห็ดตามออเดอร์คือเก่าป๊าดใต้ต้นไม้หม้องเก่าหม้องใกล้ๆกัน ใต้ต้นไม้หม้องใกล้กัน เอ้ยย่างวนไปวนมาพู้นน่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวมาเบิ่งหม้อง มาเบิ่งหม้องนี้ก่อน เบิ่งหมองนี้ก่อนเบิ่งหมองนี้ก่อนพี่ทางหลังพี่ก็มีพี่ใหญ่ทางไหนเนาะบ้านแอสกริงโอ้เค พ่อใหญ่แล้วไปเร็วเร็ว ก็เลยเอิ้นหา ไป ตลอดใหญ่ๆสาวสกลเก็บหลังกล่องก่อนเด้อค่ะเด้อ เบิ่งเห็ดไปก่อน เก็บหลังกล่องก่อนเก็บหลังกล่องก่อน มื้อนี้สิพยายาม ให้ได้สักสองสามคลิปสิได้บ่น้อพี่น้องเอ้ย พี่ มันพี่ก็แม่นได้พี่ อินเตอร์โกฟูดได้ไอศกรีม พ่อใหญ่ไปป้าเขาแล้วพี่น้องเอ้ยบ่อย่าไปเร็วเลยเด้อ พ่อใหญ่เราไปเอาหมองที่เราเคยเอาอะแล้วมันเราก็เลยไปเร็ว บ่อย่าไปเร็วหลายซั่นดอก ท่ากันแหน่ เปลี่ยนกล้องหน้ากันพี่น้อง ภาษาสกลบ่รู้ ว่า มันชื่อกล้องบ่ มื้อนี้เก็บแบบคัดไซส์นะคะ เพราะเราสิได้บ่ต้องแบกหนัก มันเต็มเราก็เอาไปไว้ในรถ แล้วเราก็มาใหม่เพราะมันป่าใหญ่นะคะ ป่าร้อยโลร้อยกว่าโล ป่านี่นะ ป่าร้อยโลค่ะพี่น้อง มากี่รอบกี่รอบก็ได้ สิบกว่าโลสิบกว่าโล คัน เราบ่ได้ย่างเบิดมื้อเนาะคันเราย่างเบิดมื้อถ้าเราย่างทั่วป่านี่ก็ได้ได้มื้อละ หลายสิบโลพี่น้อง เราย่างบ่ทั่ว มื้อใหม่เราก็มาลำใหม่ สาวสกลสิพยายาม <coughs> ตั้งกล้องเก็บ เพราะว่าจับกล้องเก็บละสาวสกลบ่ถนัดค่ะ <coughs> เพราะว่าเราเก็บไปนำทำความสะอาดไปนำมันเร็วกว่าเราสิมาจับกล้องเก็บเก็บเก็บนะคะ เพราะว่าจั่งซี้มันเร็วกว่าทำความสะอาดไปนำกลับไปเราก็ไปทำความสะอาดอีกรอบให้ลูกค้าอึบโอ้ยปวดอึบนั่งท่าใหม่ก่อนพี่น้องมื้อนี้มาในชุดแดงจึ่งครึ่งนะมื้อนี้สิมีแดดข่าวสิมีแดดอยู่สิแดดบ่น้อว่าเราขี่รถมานั่นก็แดดตลอดทาง <coughs> พอเข้ามาป่าละมิดอิงสิงขี่รถมาเห็นอันคนไทยสิแม่นคนไทยแหละเพิ่นมาปลูกอันรับจ้างปลูกต้นไม้เพราะว่าต้นไม้เห็นวางไว้เป็นอาทิตย์ละมามื้อนี้เห็นอันห้าหกคนคือคนไทยแหละคิดว่าคนไทยแหละเพิ่นมาปลูกต้นไม้รับจ้างพ่อใหญ่เอิ้นหาพ่อใหญ่เลาไปเร็ว <coughs> Jag är nära vägen. บอกฉันอยู่ใกล้ทางพี่ซั้นดอกเราสิพยายามเก็บให้ได้ดอกจั่งซี้นะคะ เพราะว่าราคามันได้ดีกว่าอย่างบ่งามที่เราเก็บแบบอย่างบ่งามที่หญ้าบานอะ <coughs> มันก็ได้อีกราคาหนึ่งอยู่เพราะว่าลูกค้าก็ซื้ออยู่มีลูกค้าประจำซื้ออยู่แล้วแต่เราสิเน้นแบบงามๆนะคะเพราะว่าเราสิได้บ่ต้องแบกหนักอึบโอ๊ยเห็นบ่หักเลยพี่น้องเอ้ยเกิดจั่งซี้นะช่วงนี้เขาเจ้าได้อิ่มน้ำนะคะช่วงนี้น่ะเพิ่นสิดอกใหญ่เต็มตัวแต่ว่ายังทันได้เต็มคักเด้อยังสิใหญ่กว่านี้ก็มีอีกดอกใหญ่ๆ ใส่ถุงมือเก็บเห็ดบ่สะอาดดอก แต่ว่ามันหนาวค่ะ เรามาแต่เช้า อากาศมันเย็น เริ่มเย็นแล้วตอนเช้าตอนนี้เราก็ต้องใส่ถุงมือค่ะ อันนี้เอาดอกเสียดาย เอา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 ไปกินเอง รู้สึกว่าสิไปเอาดอกก่อน อันนี้ดอกใหญ่ โอ้ย เกิดน้ำบลูเบอร์รี่บาด ต้นบลูเบอร์รี่บาด เออพี่น้อง ดอกใหญ่ค่ะ ดอกเดียวดอกใหญ่ ดอกเดียวดอกใหญ่ อันนี้ก็มี <coughs> ก็แม่นนี่ เกิดน้ำต้นไม้ไม้ทับ สิเบิ่งว่าสิงาม ได้ โอ้ย ได้ค่ะ ได้ อึบ พี่ทางพี่ก็มีพี่น้องเอ้ย เออสาโอ้ย โอ้ย เก็บเอาบนหลังกล่องก่อน พี่ โอ้ย งามงามงามพี่ กำลังเกิดใหม่ก็มีพี่ มื่น มื่นใหม่ มื่นใหม่ <coughs> ฝนตกแล้วเหยียบไม้มื่น ต้องระวัง เบิ่งเห็ดไว้ก่อนเด้อสาวสกลเก็บแล้วนี่ก่อน อืมพี่น้อง มีทางใต้ก็มี กำลังเกิดก็มี ภาวนาอย่าให้หนาวมาเร็วเด้อปีนี้พี่น้องเอ้ย ปีนี้ภาวนาอย่าให้มาเร็วเด้อหนาว ให้เราได้เก็บเห็ดนี่ อู้หู อู้หู แว่นตา บอกพ่อใหญ่ถ่า ไม่รับไปเร็วๆเด้อพี่น้องเอ้ย ที่สาวสกลต้องขอโทษขออภัยเด้อ ว่าสาวสกลต้องเอิ้นหาเลา ว่าเราไปเร็ว พ่อใหญ่เราไปเร็ว ต้องเอิ้นให้เลาถ่า มันเป็นป่าใหญ่ค่ะ ต้องเอิ้นหากัน ต้องเอิ้นหากันเพราะมันป่าใหญ่ เราต้องส่งเสียง เพราะละ เพราะว่าเราต้องส่งเสียงไล่ ไล่สัตว์ สัตว์สิได้บ่มาใกล้เรานะคะ อีกบ่กี่เดือนเพิ่นก็สิล่าสัตว์แล้ว เขาเจ้าก็เริ่มเอาห้างมาวางวางนั่นแล้วนะคะ เข้าป่าก็ต้องระมัดระวังแล้วบัดนี้ เราเข้าก็ต้องส่งเสียงดัง <coughs> แต่ป่าเฮาเข้าเฮาบ่พ้อนายพรานดอกหวาเพราะว่าเฮาเพราะนายพรานเขาเจ้าล่าสัตว์เขาเจ้าก็สิเอาป้ายยอไอ้หยอก เจ้าก็สิเอาป้ายมาตั้งไว้หน้าทางเลยให้รู้ว่าเขาเจ้าล่าสัตว์ เฮาเข้า เฮาก็หลีกเลี่ยงเอา บ่ต้องเข้า มันก็เลี้ยงแต่เช้า เขาเจ้าก็ล่าแต่เช้าบ่ายบ่ายก็เขาเจ้าก็กลับแล้ว แฮ่หยอก ตาหน้าคอฮะ ยังอยู่หม้องเก่าอยู่ยังอยู่หม้องเก่าอยู่ เก็บอันบ่งามไปสาวสกลว่าสิเอาก็ ว่าสิเอาลวกใส่ช่องฟรีซไว้ลูกค้าก็เอาไปเบิดพี่น้องบ่ได้ซ้ำ เห็ดเผิ้งปีนี้สาวสกลก็ ตากแห้งไว้หลายอยู่พี่น้อง ป้าเพิ่นว่าอั่นดอกใหญ่ใหญ่อั่นเขาเจ้าเห็นเพิ่นเห็นประเทศอื่น เก็บเพิ่นก็เก็บตากแห้งไว้ขายสาวสกลก็ตากอยู่ค่ะเพราะเพิ่นบ่เห็นเราเก็บดอกใหญ่นะคะ เพราะว่าสาวสกลก็เก็บตากแห้งไว้หลายแล้ว เตะโหลก็บ่มีฮอดหม้องสิอันนั้นแล้วนะคะ บ่มีหม้องเก็บล่ะเราก็เลย เราก็เลยอั่น ปีนี้บ่ค่อยได้เก็บเห็ดเผิ้งค่ะเพราะว่ามันบานเบิดเราบ่มีเวลาได้เข้าป่านะ เพราะว่าปีนี้เพิ่นเกิดน่ะขอบอกว่าเพิ่นเกิดอยู่ป่าลึกนะคะ ในป่าลึกๆอะหลายคักโพดคนเข้าบ่ถึงก็เลยบานเบิด สาวสกลก็ได้เก็บบ่กี่โลเองปีนี้เก็บขาย โอเคจ้ะเบิดแล้วพี่น้อง เบิดแล้วเบิดแล้วเบิดแล้วอันนี้ก็ พ่อใหญ่เอิ้นหาล่ะ โอเคค่ะรุ่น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 ต่อไปรุ่นต่อไป พี่น้องเฮามามื้อน่ะเฮาก็มาบ่ฮอดเฮามาบ่ฮอด สิเว้าแรงๆซะเบิ่งแหน่ พู้นน่ะ ป๊าด Hittar du? Kom älskling. โอ้ยเมื่อยพี่น้องเอ้ยมื้อน่ะเฮาก็มาหาเฮาเมื่อยคักหลาย พูดอะ แจ็คพอตอีกแล้วนะคะป่าร้อยโล ป่าร้อยโลป่าร้อยโล โอ้ยพูดน่ะ มื้อน่ะเฮามาโอ้มื้อนี้สาวสกลก็เป็นขาสั่นๆ เป็นเมื่อยๆล่ะ ที่เป็นขาสั่นๆมื้อนี้ โอ้ยพูดน่ะทางเทิงพู้นอีกพู้น หม้องพ่อใหญ่เก็บก็มีอีกนะคะ ปาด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  มาเด้อมาเด้อเก็บนำกันเด้อมาเด้อเก็บนำกันเด้อ Ser du älskling น่ะ På högสิ ถ้าสิเก็บเป็นแบบ อันงามสิใส่ตะกร้า อันบ่งามเราก็สิใส่ถุง นะคะ พี่น้องจ๋า เราสิเฮ็ดเป็นซองซองอันนั้น จั่งซี้เราบ่เอานะคะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าน้ำ เราบ่เอา อืม อันนี้ดิ ไปล้างกล่อง ล้างกล่อง เป็นเมื่อยๆแท้บัดนี้ เข้าอยู่ในรถ อืมจะได้เฮามาบ่ฮอดน่ะ ย่างใดก็ย่างบ่ฮอดย่างบ่ฮอดเป็นจั่งใด เน่า น้ำ บ่บาดนี้ฝนห่ำ เน่าเบิดคือสิย่างป่าบ่บ่ฮอดป่าลึกอีกแล้วมื้อนี้ เบิ่งอาการแล้ว เพราะว่าถ้าหม้องใกล้รถมีหลายเราก็สิหาเก็บแล้วหม้องใกล้รถ โอ้ยเน่าถิ่มเบิดพี่น้องเอ้ย เน่าถิ่มเบิด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสียดายเสียดาย ยุงพี่น้องเอ้ยบินปุ้ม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 อยู่ ตอนนี้สาวสกลมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะ เพราะว่าพ่อใหญ่รับไปอีกหม้องหนึ่งคุณพี่น้องเอ้ย เฮาถิ่มกระส่วนหลายนะคะ พี่น้องจ๋า โอ้ยฝั่งทางพุ่นแฮงหลายค่ะค่ะเฮาถิ่มนะ ถิ่มหลายค่ะค่ะพี่น้องจ๋า เพราะว่าเฮามาบ่ฮอด เฮาเมื่อยตอนนี้สาวสกลก็เริ่มเมื่อยล่ะเห็ดหนังไก่ เฮาก็บ่เก็บ อันนี้ก็บ่งามเฮาก็เฮาบ่เอาแล้วนะคะนี่เฮาก็สิเอาถิ่มไว้นี่แหละเป็นเสื้อนะคะ เนี่ยเขาสิให้เบิ่งพู้นเพราะว่าอันนี้มันเป็นอันขาวๆแล้วเฮาบ่เอาแล้วนะคะ เฮาก็สิเอาไว้เป็นเสื้อนี่ล่ะ เอาไว้เป็นเสื้อปีต่อไป ปีนี้หลายค่ะหลายหลายหลาย โอเคจ้ะสาวสกลพอหลายอยู่ นี่ กลับมาอีกก่อน โอ้ย เมื่อเช้ากินข้าวน้อยจะเป็นขาสั่นๆ เอ๊ะ ข้าอยู่ดอกอยู่ไกลหนทางอยู่ เขาเจ้าอัน แล้วมาเบิกป่าเฮาเป็นหนทางไปอีกฝั่งหนึ่งพี่น้องเอ้ย เฮาก็เลยงงเฮาก็เลยหลง พอเขามาโอ้ย มื้อนั้นเฮาเข้ามาบ่ฮอด ความที่ว่าเมื่อย พอพ่อใหญ่ว่าสิพาขี่รถเข้ามาอยู่ตัวหั้นเขาเจ้าเอาหินคั่น เบิ่งพี่น้อง พู้นอยู่หม้องตะกร้าสาวสกลพู้นอีก พี่น้อง หลายคัก ตอนนี้บ่ได้ใส่ไมค์แล้วเด้อค่ะเด้อ เพราะสาวสกลสิพยายามเว้าให้เสียงดังๆอะ บ่ได้ใส่ไมค์แล้วมัน เฮาปิดปิดเปิดเปิดก็เลยบ่อยากใส่นี่ค่ะ เนี่ยพี่น้อง พู้น พอเดี๋ยวสาวสกลสิขอย่างกลับไปเก็บหม้องเก่า พี่น้อง โอ้ย สิพยายามเว้าดังๆเอาเด้อค่ะเด้อ อันสาวสกลย้านไมค์มันอัน หลุดเหี่ยก็เลยอันถอด ว่ามาในป่านะคะ ขอโทษขออภัยหลายๆกัน เสียงดังบ่ดังจั่งใดก็เลย วันนี้เฮาก็ย้านบ่ฮอดป่าอันเลิกเลิกเฮา เห็ดเฮาอีกอยู่ ป่านั้น ย่างเข้าปองหม้องเลิกๆน่ะหลายคัก บ่แม่นเน่าบ่ล่ะบุปานพี่น้องเอ้ย ไปบ่ฮอดจักเทื่อ ว่าปีนี้หลายคักนะคะ ปีนี้เห็ดเผิ้งบ่มีมีแต่เห็ดเหลืองปีนี้หลายคัก เน่าถิ่มกับปานนั้นอู้ยเน่าถิ่มนี่หลายหลายหลายพี่น้องเอ้ย เฮ้ กด มาเด้อค่ะพักพักพักเบรกพักเบรกถ้าออกมาแต่เช้าโพดหิวข้าว ไก่ ข้าวเหนียว แซ่บ น้ำจิ้ม